Kick Off ฉีดวัคซีนโควิด -19 แก่ผู้สูงอายุปลอดภัยรับลูกหลานกลับบ้านสงกรานต์ที่ศูนย์ชุมชนโครงการบ้านเอื้ออาทรนนทบุรีวัดกู้ 2 นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยปลัดกระทรวงสาธารณสุขและคณะผู้บริหารร่วมเปิดโครงการฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้แก่ผู้สูงอายุเพื่อต้อนรับลูกหลานกลับบ้านอย่างปลอดภัย Safe 608 by Booster และได้มีการกล่าวว่าเทศกาลสงกรานต์ปี 2565 นี้แม้ประเทศไทยจะมีการฉีดวัคซีนโควิด -19 ไปแล้วกว่า 130 ล้านเข็มแต่ก็ยังมีกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวจำนวนหนึ่งที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนหรือยังไม่ได้มีการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นตามที่มีการกำหนดซึ่งมีภาวะความเสี่ยงที่จะมีการติดเชื้อและอาการหนักถึงขั้นเสียชีวิตได้โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะต้องมีลูกหลานเดินทางกลับภูมิลำเนาเป็นจำนวนมากกระทรวงสาธารณสุขจึงได้มีการจัดโครงการฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้แก่ผู้สูงอายุเพื่อต้อนรับลูกหลานกลับบ้านอย่างปลอดภัยในโครงการ Safe 608 by Booster เพื่อเร่งรัดการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเนื่องจากผู้สูงอายุ 70 ปีขึ้นไปมีอัตราการเสียชีวิตจากภาวะโควิด -19 สูงถึง 7.5% แต่หากได้รับวัคซีนจะสามารถช่วยลดการติดเชื้อโควิด -19 และลดอัตราการเสียชีวิตได้ถึง 41 เท่าโดยหลังจากนี้ทุกพื้นที่จะมีการดำเนินตามโครงการอย่างต่อเนื่องในช่วงสัปดาห์การรณรงค์ระหว่างวันที่ 21 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2565 ลูกหลานที่จะเดินทางกลับบ้านช่วงเทศกาลสงกรานต์ขอให้ self clean up ตัวเองให้ปลอดภัยจากเชื้อโควิด -19 ในช่วง 1 สัปดาห์ก่อนเดินทางโดยหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่จะก่อให้เกิดความเสี่ยงต่างๆอาทิเช่นการรวมกลุ่มการกินเลี้ยงสังสรรค์พบปะผู้คนจำนวนมากการเข้าไปยังสถานที่ที่แออัดและการตรวจโควิด -19 ด้วยตนเองด้วยชุดตรวจ ATK เพื่อลดภาวะความเสี่ยงในการจะนำเชื้อกลับไปแพร่สู่คนที่อยู่ที่บ้านนอกจากนี้นายอนุทินยังได้มีการกล่าวอีกว่าสำหรับการจัดกิจกรรมที่ศูนย์ชุมชนโครงการบ้านเอื้ออาทรนนทบุรีวัดกู้ครั้งนี้ถือเป็นการเริ่มต้นและเป็นต้นแบบให้กับพื้นที่อื่นๆนำไปปรับใช้โดยในวันนี้ทางด้านของผู้สูงอายุได้มีการเข้ามารับการฉีดวัคซีนถึง 93 คนและยังให้บริการประชาชนในชุมชนที่ต้องการการฉีดวัคซีนเข็มปกติและเข็มกระตุ้นด้วยส่วนผู้ที่ยังลังเลไม่ยอมฉีดวัคซีนได้มีการส่งเจ้าหน้าที่ออกไปเคาะประตูตามบ้านสร้างความเข้าใจและชักชวนให้มาฉีดวัคซีนรวมทั้งมีการจัดทีมออกฉีดวัคซีนถึงบ้านพักให้กับผู้ป่วยกลุ่มติดเตียงและผู้สูงอายุติดบ้านซึ่งจากที่มีการฉีดวัคซีนไปแล้วจำนวนมากพบว่ามีความปลอดภัยจึงขอให้ประชาชนมั่นใจและรับบริการให้มากยิ่งขึ้นเพื่อให้ทุกคนมีเกราะป้องกันตัวเองจากโรคโควิด -19